สัตว์เกาะหลังคาบ้านและเข้าบ้าน ดีหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ พบกับช่องถูกใจไลค์แชร์ สัตว์เกาะหลังคาและเข้าบ้าน สัตว์บินมาเกาะหลังคา หรือสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้าน เช่นสัตว์จำพวกแร้งกา นกยาง นกแสก งู เต่า ถ้าเข้ามาทางทิศเหนือ จะมีสุข ทางทิศใต้จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ทิศตะวันออกจะเกิดเคราะห์ร้าย ทิศตะวันตกจะมีโชคลาภมาจากเพื่อน เข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะได้ทรัพย์ สัตว์สี่เท้า สองเท้า และสิ่งของ เข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะถูกฉ้อโกง และจะถูกใส่ความ เข้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเคราะห์ร้ายมาก เข้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะได้ลาภสิ่งของที่มีค่า ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม